ตำรวจได้จับหนึ่งในสองชายวัยรุ่นที่ก่อเหตุอนาจารหญิงในวันไหลพัทยาได้หนึ่งคนนะคะ ก่อนมีคนถ่ายคลิปวิดีโอไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์ จนสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของด้านการท่องเที่ยวค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีร่วมกันจับกุมตัวนายจิรพัฒน์หรือโจ้กระแสเสถียรอายุ ยี่สิบหก ปีหนึ่งในสองชายวัยรุ่นที่ปรากฏในคลิปเช้านะคะที่กระทำอนาจารหญิงสาวในวันไหลพัทยาและมีคนเอาภาพไปเผยแพร่ในเพจ Facebook จนโด่งดังแล้วก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์จากการสอบปากคำของนายจิรพัฒน์หรือโจ้ก็ให้การยอมรับนะคะว่าเป็นหนึ่งในบุคคลตามคลิปวิดีโอและได้กระทำอนาจารด้วยการกอดจูบลูบคลำหญิงคนดังกล่าวจริง โดยในช่วงเวลานั้นตนเองนั้นมีอาการมึนเมาอย่างหนัก จึงร่วมกับชายอีกคนที่เพิ่งรู้จักกันทำอนาจารหญิงสาวซึ่งมีอาการมึนเมาเช่นกัน โดยไม่รู้ว่ามีคนถ่ายคลิปไว้ และไม่ได้บังคับขืนใจแต่อย่างใดพอเห็นคลิปเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก จนทำอะไรไม่ถูก จนมาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับนะคะ แล้วก็ได้กราบขอโทษประชาชนด้วยที่ตนเองนั้นทำเรื่องที่ไม่เหมาะสม จนเมืองพัทยาต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง และภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวค่ะ
ด้านพลตำรวจโทจิตติรอดบางยางผู้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะคะเปิดเผยว่าหลังจากคลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปจนส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์เมืองพัทยาซึ่งได้สั่งการก็ได้สั่งการให้ทางด้านของพันตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชรผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาลงพื้นที่ในการตรวจสอบกล้องวงจรปิดและออกหาข่าวกระทั่งติดตามจับกลุ่มนายจิรพัฒน์หรือโจ้กระแสเสถียรได้ที่บริษัททำฟันปลอมแห่งหนึ่งในซอยโพธิสารหมู่ที่หกตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีส่วนอีกคนทราบชื่อแล้วคือนายอิทธิพลสุมนทาอายุ ยี่สิบสี่ ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ถนนรังสิตนครนายก สี่สิบสี่ ซอย หนึ่ง อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นคนลูบคลำหน้าอกและล้วงอวัยวะเพศของหญิงสาวค่ะ
และขณะนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างการติดตามตัวนะคะ โดยในเบื้องต้นก็ได้แจ้งข้อหานายจิรพัฒน์ว่าร่วมกันข่มขืนกระทำชำเราหญิงอื่น อันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิง และกระทำอนาจารต่อหน้าธารกำนัน ส่วนบุคคลที่ถ่ายคลิปแล้วนำมาเผยแพร่ ก็ถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เช่นกันค่ะ แล้วก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบรวมหลักฐาน และติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีต่อไป